สวัสดีเช้าวันที่สามนะคะ ตอนนี้เราก็หลังจากที่เตรียมตัว กันมาพอสมควรแล้วนะคะ วันนี้ก็เดินกันวันที่สาม ซึ่งวันนี้เขาก็จะบอกว่า เดินแบบ มาราธอนกว่าเดิมอีกทุกคน โอ้ยตาย แต่ว่าโอเคไม่เป็นไรค่ะ เราก็เตรียมซ้อมกันมาดีเนาะ เออ แล้วก็ <laughs> ในที่สำคัญคือแบบว่า ห้องน้ำวันนี้คือแบบสุดยอดมาก เพราะต่างคนแบบเก็บอั้นกันมานานนะคะ แต่ส่วนเรานี่ไม่ออกเลยนะคะ ก็ไม่รู้จะออกตอนไหนเนาะ คือเมื่อเช้าลองไปแล้วแหละ ลองไปแบบว่าไปนั่งอยู่ข้างต้นไม้อะ แบบคือไม่ไหวไง ก็เลยแบบว่า แต่มันก็ไม่ออกอะ เออ มันไม่ชินด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบว่า อือ ทนไปอีกนะคะ เออ แล้วตอนนี้ก็แถวพระก็ไปแล้วเนาะ เดี๋ยวเราก็ได้เริ่มเดินกันแล้วแหละ ให้ดู นี่ เป็นไงคะ เสียงมาหรือยังไหนเราทักทายแฟนคลับหน่อยสิ
Good morning.
เสียงเหมือนเป็ดเลย อันนี้ก็ให้อะไรนะ ให้ยาแก้แพ้อากาศเราด้วยค่ะ เดี๋ยวลองดูว่าช่วงบ่ายจะมีเสียงไหมนะคะ เออ
เพราะวันนี้ชันทั้งขึ้นทั้งลงนะครับแล้วก็เดินไกลมาก
อายา
จิบ จิบเป็นระยะระยะนะครับ สู้ๆ
นี่คือ ตอนนี้แถวเราก็เริ่มกันแล้วนะคะ วันนี้เราจะไต่ระดับขึ้นไปอีกนะคะ สู้ไหม สู้ไหม
สู้ค่ะ
สู้เหรอ อุ๊ย อย่าบ่นนะ ผ่านไปอีกสักสิบนาทีเดี๋ยวจะเดินด้วยความเงียบ เพราะไม่อยากคุยกับใครแล้ว <laughs> น้ำวันนี้เตรียมพร้อมสองขวดเลย เต็มเท่เต็มเท่ เออ อันนี้พกเกลือแร่แหม <laughs> นี่จ้า วิวน้ำตก แม่กลางไหม เหมือนคลองแม่กลางมันจะเชื่อมเชื่อมกันหลายๆน้ำตกแล้วค่ะ นี่ อันนี้นะคะก็น่าจะเป็นเนินที่เขาบอกว่ามันชันที่สุด แล้วมั้ง ประมาณควรไปตัดยางนะทุกคน แต่ว่า ถ้าเดินเดินหยุดหยุดมันก็พอได้อยู่นะ แต่ว่าเท้า ความสูงมันต้องจิกนะ
โอเคได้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 
ในใจค่ะ ตอนนี้ที่ขึ้นควรเป็นยังไงบ้างคะ
สนุกมาก
สนุกมากเลยไหม
เหนื่อยนิดนึง
วันนี้ขนอะไรมาบ้าง
สัมภาระทุกอย่างเลย แต่ว่าทิ้งไปเรื่อย
<laughs> อ๋อโน่น
วันนี้กินกับป้า
อยู่นู่นไกลๆนะทุกคน วันนี้จะชันเป็นพิเศษนะคะ แต่ว่าอาศัยว่าเราเดินกันเป็นแบบช้าๆ เดิน สาม สี่ เก้าก็หยุดเพราะว่าแถวมันไม่ค่อยขยับนะมันก็เลยไม่เหนื่อยมาก คุณป้า เอ้ย คุณพี่ <laughs> คุณพี่น้องนะคะ อายุ หกสิบห้า ปีพอดีทันได้มา จ้ะ ใช่จ้ะ แข็งแรงนะจ๊ะ แข็งแรง
ปรารถนามากมาก
นี่ ทุ่งหญ้าสวรรค์นา
ดีกว่าไทยนะ
ดูดูดู เหมือนแหละ กิ่วแม่ปาน <laughs> ได้ได้กันมันก็ดอยอินทนนท์อ่ะเนาะ
วิวแบบสุดยอดเลยนะ
อืม ถ้า
วิวข้างหลัง
นี่นี่อ๋ออ๋ออ๋อ
ถ่ายแล้วเธอแล้ว
นี่นี่ไม่ได้
ถ่ายวิวไป
ชิวแถวยาวเลยอ่ะ บรรยากาศ ยังมีบางส่วนยังขึ้นมาไม่หมดเลย ตรงนี้จะชันหน่อยนะแบบต้องยกเข่าเยอะแต่ว่าโชคดีเนาะที่มันมี แบบนี้เป็น เป็น ชุบๆให้ดูข้างหลัง ว้าว กำลังโอ้นี่ คุณพี่จงกลช่วยคุณ ป้าจากพังงานะคะนี่นี่ขึ้นมาให้รอด โอ้ยดูมีออร่าเออ
ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆโอชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ใส่ถุงเดียวก็พอ
อ่า ตอนนี้นะคะก็ถึงเวลาพักเที่ยงของพวกเราแล้วค่ะ
มาค่ะทานข้าวค่ะทานข้าว
ทานข้าวค่ะทานข้าว
ทานน้ำแดงเพิ่มพลังค่ะทานข้าวค่ะ
กินอะไร มาเมาส์ก่อนนะคะว่าวันนี้เนี่ยพอเราเดินพักเที่ยงเนาะมันก็แบบอยู่ที่สูงซึ่งแบบ เออแล้วแบบมีความหิวน้ำมากแล้วก็แบบว่า มีร้าน น้ำแดงโซดานะคะคือพอไปซื้อถามว่าแก้วเท่าไหร่ก็บอกห้าสิบ ห้าสิบก็ต้องซื้ออะเพราะว่าหิวมากก็คือแบบอยากเซฟน้ำของตัวเองไงก็เลยซื้อกินตรงนี้ก่อนนะคะคือมันได้แรงมากเวลากินแล้วแบบสดชื่นมากเลยทุกคน ทานข้าวต่อจ้ะ รีวิวรีวิวเมนูก่อน นี่มีข้าวนะซึ่งกินไม่หมดแน่นอนแล้วก็มี เบเกอรี่ มีน้ำพริกนะคะมี หมูฝอยเมื่อวานเป็นหมูสวรรค์วันนี้หมูฝอยแล้วก็ไข่ต้ม กินจ้ะ ขายตรงแบบ direct นะคะ น้ำมะพร้าวจะขายดีมาก ลูกน่าจะลูกห้าสิบอ่ะ โอ้นี่ความสดกระฉูดเลย อืม
โทรศัพท์โทรศัพท์ไม่มี สี่จี แล้วนะจ๊ะ
Many hours later.
นี่คือฐานที่สามของเรานะคะ มาดูของพวกเราก่อนเดินมา เดินมา เดินมา นี่ โอเค นี่ตอนนี้ก็จองที่ก่อนนะคะ แล้วก็นู่นฝั่งนู้นนะคะ เป็นเต็นท์ของที่พวกเราจะอยู่นะคะ
นี่ไงไปอยู่ใต้ต้นไม้
เดี๋ยวเราจองที่กันก่อน
ไปใต้ต้นไม้นั่นไปจ้ะ
นี่ อ๋อ เขาไปอาบน้ำกันข้างบน
ไปคนที่เหลือไปอาบน้ำเลย
นี่เราจองที่กันตรงนี้ ให้ดูเวลา เอ้ย ดูสถานที่รอบๆเนาะ เลิศ เขาเรียกว่าลานปทุมวัน ค่ะ ยี่สิบห้า
สิบห้าตรงไปจากภูเก็ตหรือพังงาคะ
ภูเก็ตจ้า
ภูเก็ตค่ะสาธุ
ค่ะ
โอ้อันนี้อะไรเนี่ยวัดธรรมมงคลนี่หว่า
วันนี้ที่ก็จะเอียงเอียงกันหน่อยเนาะ <laughs> เอา
เอ อ
เอาด้านสูงแหละ เป็นหัวง่ายดี ไม่นอนอ้วกเลย
อามามาถึง
ไหล
ฮะ
ชัยแล้วนะ
วันนี้ไหลไหล
มันไหลใช่
จุดนี้คือเข้าเส้นชัยนะครับ
ฮะ
ที่แม่ลานเนี่ยคือจุดสิ้นสุดของการเดินธุดงค์หรือว่าเข้าเต็นท์นะพักให้หายเหนื่อยแล้วก็อาบน้ำได้เลยนะครับ
ไม่ล้างผมก็ได้ล้างตัวก็โอเค ไหลไหลพี่วันนี้ไหลไหล
เต็นท์อยู่ทางด้านบนนะครับเดินตรงไปนะเดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่เต็นท์คอยแนะนำเส้นทางให้นะครับ
โอ้วันนี้จะเอียงเอียงลาดลาดเลยค่ะ
นี่จ้านี่นี่ชุม cooler น้ำดื่มใครจะแวะเติมน้ำก่อนไปเต็นท์ก็เชิญนะครับเอออาบน้ำทานท่าให้
ยี่สิบห้าของเรา เดินมาที่พักนี่แหละเหนื่อย
ผมชื่นใจสาธุครับสาธุ
ไอตอนเดินมันไม่เหนื่อยเท่าไหร่
ถึงแล้วครับถึงแล้วเส้นชัยแม่ลานนะครับคือลานปทุมวันนะครับคือเส้นชัยของการต่อภาคสนามของวัดเทพเจติยาจารย์หรือว่าที่ดอยอินทนนท์
โอเค นาพัก นาพักอยู่ในสิบเจ็ดมันอยู่หน้า
ถูกคร
หน้าคืออันไหนอะ
ับผมมาได้ด้วย สองมือสองเท้า แล้วก็หนึ่งหัวใจเออ
ดูไม่ออก
สำคัญที่ใจเลยนะ
ได้แล้ว
เดี๋ยวหาก่อนนะ
ถ้ามีกำลังใจยังไงก็มาถึงนะ
ยาน้องยา
ณพัก หวังว่าอันตรงนี้หรือเปล่า
ถึงแล้วเส้นชัยของพวกเรานะฝ่าฟันนะเนี่ย
อ๋อ อยู่ข้างพี่ปุ๊เหรอ โอเค
จริงหรือเปล่า
โอ้ห้องน้ำเยอะนะวันนี้ โอ้ห้องน้ำรอบด้านฝั่งเราพี่โป้อยู่นะห้องน้ำเลยอ่ะโอ้แบบเรียงตับๆเลย จะบอกว่าที่คืนสุดท้ายนี้สวยนะคะ ตรงนี้มันเป็นแบบตอที่เขาต้นตัดยังแบบแหลมๆอยู่อะมันต้องหักอะแต่ว่า กดไม่ได้ละเดี๋ยวค่อย ก็จะนอนได้แต่ ริมนี้นะคะ โอเค โชคดี อันนี้ก็คือกวาดเศษเศษไม้ออกไปละมันก็เลยนอนได้หน่อยแต่ตรงนี้ก็ช่างมันเอาไว้วางของก็แล้วกัน โอเค ไปอาบน้ำกันเถอะร้อนมาก น้ำน้อยๆแต่ก็จะอาบไปตักอาบนิดๆหน่อยๆโอเคละ
ลำปางแพร่เชียงใหม่แล้วก็แม่ฮ่องสอนแล้วก็รวม่ถึงพี่เลี้ยงกลุ่มด้วยนะคะเป็นจำนวนทั้งสิ้น
ตอนเย็นแล้วนะจ๊ะทุกคน แน อันนี้ก็เป็นบรรยากาศการทานข้าวมื้อเย็นของวันที่สามนะซึ่งคืนนี้จะเป็นคืนสุดท้ายแล้ว
สองพันเก้าสิบเก้าบาทค่ะ สา
แล้วก็พรุ่งนี้เราก็จะ
ธุ
กลับไป
ระหว่างนี้นะคะเราร่วมสาธุ
อะไรนะ ปัดฉิมหมอเออว่าเราจบ
บุญในส่วนของการ
คอร์สเดินธุดงค์กันแล้วนะคะ
ร่วม ติดต้นผ้าป่านะคะ
วันนี้ค่ะบรรยากาศตอนเย็นก็คือแบบ
หรือว่ารวมปัจจัยทำบุญมาร่วมกันได้ค่ะ
สบายมาก
นะคะ
นี
ค่ะ แล้วก็ต่อกันด้วยกลุ่มเอ
่นะคะ ก็คือ
สิบแปดค่ะ
อยู่ ในน้ำตกที่น้ำน้อยๆนะคะแต่ก็ถือว่าโอเคล่ะเออ
มีสมาชิกกลุ่มนะคะเป็นสาขา สี่สิบสาม หนึ่งร้อยยี่สิบสี่
แล้วก็นั่งบนลานหินมาทำกิจกรรมกับลานหินนะคะก็เดี๋ยวจะ
สองร้อยสิบแปดแล้วก็สามร้อยแปดรวมพี่เลี้ยงด้วยนะคะ
มีกิจกรรมหลากหลายนะคะก็อืม
เป็นจำนวนทั้งสิ้น ใช้แว่นตาสวดมนต์นะคะ ก็สำรวจดูค่ะว่าเราเตรียม อุปกรณ์สิ่งของต่างๆสำหรับค่ำคืนนี้เรียบร้อยแล้วไหมนะคะ
อันนี้เราก็จะไปเดินดู
เพราะว่าตอนนี้มืดลง เรา
ร้าน
กลับไปเตรียมได้นะคะ
ค้าของวัดนะคะ
เพราะว่าพอมืดค่ำลงแล้วการเดินเราก็จะ
ซึ่งก็นู่น ว้าวอ๋อ
ลำบากนี้นะคะ แล้วก็สังเกตบริเวณณ
บรรยากาศดีเนาะ
จุดพักแรมลานปทุมวัน
โอ้ตรงนั้นก็เป็นลานหน้าผาโอ้
ในบริเวณที่
ดีจังเลย
พักนะคะ
ก็เจ้าหน้าที่ก็จะนอนอยู่บนลานนั้นเลยนะ
เรียง
เลิศอ่ะ
เป็นแนวนะคะ อยากจะ
ร้านนี้คือชิลๆเลยว้าว
นะคะต่อยอด เพิ่มเติมอย่างไรสามารถที่มาแจ้งณจุดประชาสัมพันธ์ได้นะคะ
เป็นหน้าผา อ้ายน่ากลัวมาก
เราก็จะประกาศอนุโมทนาบุญให้กับเพื่อนกัลยาณมิตร
โอ
แล้วก็ทุกท่านที่อยู่
้ วิวดีมากเลยอ่ะ
ณที่แห่งนี้ได้ร่วมบุญด้วยกันค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูของขายข้างบนดีกว่า อันนี้ก็ทีมต้มน้ำเนาะ ว้าว สุดยอด ไปดูซิมีอะไร
มันใกล้มันใกล้เต็นท์เพิ่น
แม่ค้าอาจจะขึ้นมาลำบาก <laughs> น่าจะหลายบาทนะอันนี้ <laughs> สตรอเบอรี่โอ้น้ำแดงโซดาก็ยังมี มีผลไม้ ว้าวอ๋อ
อันนี้อะไรครับนมร้อน
นมจากวัวเหรอ
ขอฟองเต้าหู้ด้วย ของฟองน้ำหู้เยอะๆ ให้ฟองฟองนมเยอะ
มาพี่ลองชิมให้ดูนะแล้วบอกว่ารสชาติยังไง
อร่อย
ๆ อร่อยผมกินทุกวัน
กินทุกวันเลยนี่
จริงเหรอ
เลย เออ ขาดไม่ได้เลยเนี่ย
เอ้า
เออ ต้องตามมาเอาเนี่ย
นึกว่าใคร
หนูก็อยากลองอ่ะ
เฉพาะอยู่บนดอยนะ
ใส่ถ้วยนี้ได้ไหม
ได้ได้แก้ว
ได้
เอาให้สาวๆก่อน
ชิมชิมชิมนม รสชาติเป็นยังไง ร้อนมาก
เอาเร็วหนึ่งสองสาม
ก็นมอะเนาะก็อร่อยดีร้อนๆ โอเค ยี่สิบบาทก็โอเคนะ ตอนนี้ก็กลับไปที่นั่งของตัวเองนะคะ ระหว่างทางนี้ก็จะเห็นคนเริ่มมานั่งรวมตัวกันเป็นกลุ่มๆแล้วนะคะ เพราะว่าจะได้เตรียมตัวทำพิธีในกิจกรรมในช่วงเย็นกันนะคะ ซึ่งบรรยากาศก็ชิลๆประมาณนี้เลยค่ะทุกคนนั่งหันหน้ากินข้าวด้วยกันนะคะ ก็เป็นอะไรที่อบอุ่นดีค่ะ
จุดที่อันตรายนะคะฉะนั้นเดินด้วยความระมัดระวังนะคะทั้งสาม
นี่ เราก็มากินนมกันดีกว่านะคะทุกคน แล้วก็ซื้อมาจริงๆเมื่อเช้าเขาก็แจกแล้วแต่ว่าเก็บอยู่ในเต็นท์
และอีกหนึ่งทีมที่สำคัญนะคะที่ร่วมบุญกันมาสำหรับค่ำคืนนี้เพื่อสันติภาพของโลก
ขี้เกียจเดินไปแล้วก็เลยไปซื้อใหม่เขาก็ขายยี่สิบบาท
ซึ่งเป็นกิจกรรมสำคัญที่จะเกิดสาขาวัดธรรมมงคลสาขาศูนย์
อ่าอ่าอ่า น้องชื่ออะไรครับ
ชื่อกระปอมครับ
อ๋อ อายุเท่าไหร่เอ่ย
ภาค สุนะคะสาขาวี
สิบสองครับสิบสามวันนี้
เอสเอ็ม House
แล้ว
สาขายี่สิบห้า
มาที่นี้ มาได้ยังไง
อโศกสุขุมวิท
เอ่อ
สาขาโรงเรียนวชิรมงกุฎนะคะ
อยากมาครับก็เลยมากับพี่ที่สาขา
รวมยอดสี่
อ๋อจริงเหรอแล้วแล้วสาขานี่คือ
แล้วก็
พัน
มันเรียนอยู่ที่ไหนอะคะ
สองร้อยยี่สิบบาท
ที่เชียงใหม่
สา
อ๋ออยู่เชียงใหม่
ธุ
อ๋อแต่ว่าก็คือ Seed Thailand นี่เขาเป็นหลายๆจังหวัดใช่ไหม
เขามาจากกรุงเทพครับ
อ๋อแต่น้องก็
อะไรนะครับ
ไม่ในน้องบอกว่าน้องมาจากเชียงใหม่ก็เลยงงว่าเอ๊ะ
อ๋อน้องมาจากยุวทูตพลังจิตครับซึ่งอยู่
กลุ่ม
อ๋อ
กับ SEED Thailand เนี่ยไป
เอสิบหกนะคะกลุ่มเอสิบหกสาขาห้าสิบสี่วัดสุขสวัสดิ์ค่ะจังหวัดมหาสารคาม
อ่าเหมือนเป็นวิทยากรให้กับน้องๆเพราะว่า train อ่ายุวทูตเนี่ยก็จะเป็นน้องๆกลุ่ม อ่า ใช้คำว่ากลุ่มหลากหลายเนาะตั้งแต่มัธประถมมัธยมที่
ยอดร่วมบุญสี่พันห้าสิบเก้าบาท
มีความสนใจจะบอกว่าน้องคนนี้ครับเขามีความสนใจเดินมาหาคุณครูเขา
ย่า
ว่าอยากอยากทำสมาธิเป็นเหมือนคนอื่นเขาทำบ้างอะไรเงี้ยครับแล้วพวกผมก็จัดโครงการไปพอดี
โอ้สุดยอด
ซึ่งพวกผมก็จะเป็นระดับอุดมศึกษา
ทีมพยาบาล ท่าน
ที่เป็นผู้นำนักศึกษากันอะไรอย่างเงี้ยครับคอยจัดกิจกรรมหลาย ๆ อย่างซึ่ง
พยาบาลนะคะนางฟ้าของพวกเราสา
ยุวทูตพลังจิตแล้วก็เกี่ยวกับอ่าพระอาจารย์หลวงพ่อเนี่ยก็เป็นอีกหลักสูตรหนึ่งเหมือนกัน
ธุเจ็ดพันสามร้อยบาทค่ะ
ที่เอาไป
ผ้าป่าจากสาขา
อ่าเขาเรียกว่าไป
ยี่สิบ นะคะวัดพะเยา
เผยแพร่รวมไปถึงการปรับให้กับ generation กับเด็กๆและ
สาขายี่สิบพระยา
เราเรา
เยาวชน
วิสุทธิโกษาจังหวัดจันทบุรี
เรามีกี่จังหวัดได้ที่อยู่ในเครือข่ายซี
อ่าเยาวชน SEED Thailand เหรอครับตอนนี้มีอยู่ประมาณสองหมื่น
ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
กว่าคนอยู่ทุกจังหวัดครับครบทุกจังหวัดครับ เจ็ดสิบเจ็ด
ว้าวภูเก็ตก็มีใช่ไหม
จังหวัด มีครับมีครับมีน้องๆเข้ามาร่วมเหมือนกันครับ แต่ว่ามันก็กระจายกระจายกันแต่ละภูมิภาค
ยังสามารถ
แล้วเวลาจะเข้ามาในที่ Seed Thailand นี้จะเข้ามายังไงอะ
อ่าถ้าเป็นหลักสูตรครับ e-learning เนี่ยก็สามารถสมัครได้เลยตามเกณฑ์อายุที่เราประกาศแบบรูปแบบออนไลน์ แต่ถ้าจะเป็นแบบ SEED แบบเต็มตัวเนี่ยต้องอยู่ในระดับอ่าอุดมศึกษาครับ
อ๋อ โอเค ขอบคุณค่ะ
ครับถ้ามีความสนใจก็ติดตามเพจ Seed Thailand ได้ครับ มีโครงการทั้ง e-learning มีทั้ง on-site และออนไลน์ครับ
อ๋อโอเค <laughs> สนุกไหมสนุกไหมมาเดิน
สนุกครับ
เดินทางไกลสามวันนี่เหนื่อยไหมใช่ใช่เห็นน้องบอกว่าวันวันเกิดครบวันนี้ด้วยอ่ะที่เขาร้อง
วันนี้วันเกิดผมด้วยบอกพี่
Happy Birthday เมื่อวานหรือเปล่า ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
อ๋ออันนี้นี่นี่หันมาทางนี้เร็ว Happy Birthday ก่อนเร็ว <laughs> ดีสิบสามปีแล้วอ่ะ อยู่ปมสองแล้วใช่ไหมครับ
มหนึ่ง
กำลังจะขึ้นมหนึ่งครับ
อ๋อจริงเหรอ
ขึ้นครับ
อ๋อโอเค แต่
เห็นไหมดีใจไหม Happy Birthday คนมาร่วมเป็นเกือบพัน
เป็นเด็ก ดีเด็กดี <laughs> เออ
อ่าสาธุ
อันนี้ก็เป็นพิธีถวายเงินผ้าป่า
สองสามสาธุและก็ของพวกเราเหล่านักศึกษาครูสมาธิที่ขึ้นมาสอบภาคสนามอีกนะครับเป็นบริวารอีกต้นอ่าถึงตัวนะหนึ่งสองสามสาม อ้าวอนุโมทนาพร้อมกันสา สา สา โมทา เราจะนำไปต่อกันมาให้กับนักศึกษาแล้วก็ต่อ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 กันไปจนกว่าจะครบทุกท่านนะครับ
เดี๋ยวเราก็จะมีการจุดเทียนกันนะคะแล้วก็สวดลักขีประมาณสิบสองรอบ
แสงจะออกจากทุกทิศทางโดยเริ่มนับหนึ่งจากที่เจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม
ตอนนี้เราก็เริ่มต่อเทียนกันแล้วนะคะนี่
มานะครับ
นะครับ
มาเลย
เข้า
จากพระ
ขอต่อ
มาสู่
อาจารย์มาครับ
ด้ว ย
เดี๋ยวฝากใครใครอยู่ทางด้าน
เออ
ระวังหน้าซีดนะครับ
ด้านหลังช่วย ให้นักศึกษาไปเดินด้านหลังด้วยแล้ว
เออ
ฝั่งนี้ด้วยนะฝั่งต้นน้ำฝั่งต้นน้ำของแม่ลานนะครับช่วย
ต่อเลยจ้า เอาไป
มาเทียนมาด้วยที่ทาง
อันนี้นี่หนูมาต่อให้
สะดวกให้เดินไปหาเทียนไปก่อนด้วยนะ นะทั้งต้น
อ้าว
คุณเดินด้านหลังนะครับฝากฝากถ่ายถ่ายต่อที่เดินด้านหลังให้ด้วยนู้น ด้านหลังด้านหลังที่ยกมือนะครับ
โอ้ดูสวยมากเลยอ่ะ
ผู้ชายที่ค่อมๆเดินไปโน้น ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับฝั่งนี้มีใครเดินไปบ้าง
โอ้สวยสวยสวย
ไปแล้วต้องไป
สวยสวย เลิศอ่ะ ฮะ นี่สวยนะ นี่ของเรา นี
อัน่นี้
มองไม่ค่อยจะเห็นว่าเป็นใครบ้าง
พระอาจารย์หลวงพ่อพาธรรม
อืม
ท่านบอกว่า จุดเทียนเพื่อสันติภาพสันติสุขของชาวโลก
สวยค่ะสวย
คือการสวดลักขีสิบสองรอบ รอบที่หนึ่งบูชาคุณพระคุณพระรัตนตรัย รอบที่สองบูชาคุณบิดามารดา รอบที่สาม บูชาคุณครูบาอาจารย์โดยเฉพาะเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม รอบที่สี่ สวดให้แก่
ตารังปุญญาเขตังโลกัสสา ติปิโสภะคะ วา อะระหังสัม
อยากจะไปอยากจะไปกับเธอ Trip Diary by NichyTrip.